สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้มีส่งมอบรถนะคะ ฤกษ์งามยามดีค่ะ ของอ้อจะเป็นคันนี้นะคะ Highlander 4 ประตู 1.9 DDI เกรด Z เกียร์ออโต้ค่ะ สีเทาแลมโบนะคะ คันหล่อๆที่จอดอยู่ตรงนี้นี่เองทำพิธีไหว้รถแล้วเรียบร้อยค่ะ รอฤกษ์งามยามดี8โมง59นาทีเพื่อขยับรถนะคะ เอาฤกษ์เอาชัย อ่ะ ดูรถแล้วเดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ สวัสดีนะคะเชิญเลยค่ะพี่เอาเข้ากล้องให้อ้อหน่อยนะคะสวัสดีนะคะ ทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทักทายนิดนึงนะคะ ขอสอบถามเนาะ เห็นรถแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ชอบค่ะ
ชอบสวยเนาะ
ค่ะ
เหมือนที่วันที่มาดูใช่ไหมคะ ตัดสินใจนานไหมกว่าจะซื้อรถ
ไม่นาน
ไม่นานเนาะรู้จักกับอ้อได้ยังไงคะที่มาจองรถ
มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ
มีเพื่อนแนะนำมาเพื่อนออกรถกับอ้อไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพามาดูรถเนาะ
ค่ะ
แล้วตัดสินใจจองวันนั้นเลยเนาะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุคะ
ชอบอยู่แล้วค่ะ
ชอบตรงไหนของอีซูซุ
ชอบดีไซน์ครับชอบดีไซน์ครับ
ดีไซน์ใช่ไหมโอเค แล้ว คันนี้โปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย 0% ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่เสียดอกสักบาทเพราะว่าอะไรลูกค้าซื้อสดนะคะ
ค่ะ โสด
ลูกค้าซื้อสดนั่นเองนะคะก็วันนี้ฤกษ์งามยามดีเนาะ ก็ขออวยพรลูกค้าก็แล้วกันนะคะขอให้ลูกค้าขับขี่ปลอดภัยรวยๆเฮงๆนะคะจริงๆยังไม่ออกรถก็ปังแล้วนะใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันที่ 1ก็เนี่ยออกแล้วนะคะเดี๋ยวงวดต่อไปน่าจะมีตัวเลขอยู่ในนี้แหละนะคะขอให้ลูกค้าถูกหวยรวยเบอร์นะคะขอให้
ค่ะ
ขับขี่แคล้วคลาดปลอดภัยรวยๆเฮงๆขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจากนี้แล้วก็ตลอดไปนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณที่ให้อ้อได้ดูแลนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วค่ะ